Cutting their vision.
โอ้
My territory, my rules. I have them now.
กูคือคนที่ถูกเลือก กูคือคนที่ถูกเลือก ใช่ กูคือคนที่ถูกเลือก
Last player standing.
กูคือคนที่ถูกเลือกเสมอมา
It seems these strangers want me dead. Eh bien,
สองทาง
ไม่เป็นไร นะไม่เป็นไรนะคุณสอง
เข้ายากว่ะไอ้เหี้ย
ผมเข้าใจ ผมเข้าใจ
ทำไมกูไม่ยิงวะ
ส่วนกูคือคนที่ถูกเลือก
ไอ้เหี้ยแค่ยิงเนี่ยมันเป็นอะไรวะ
กูคือคนที่ถูกเลือกปู้จะลูกูเหลือจะเชื่อ ว้าวซ่ามากเลยพระเจ้า <laughs> ไอ้เหี้ยเดดล็อกอติ 2-3 รอบโดนกูทุกรอบไอ้เหี้ยเอ้ย คนอื่นตั้งเยอะตั้งแยะไม่โดนจะแม่โดนกูไอ้สัสเอ้ย
โอ้ยสงสารอ่ะ
กูเลยใจเชื่อที่กูคือคนที่ถูกเลือกเลยนะกูเข้าใจได้
จบตอนนี้ผมเล่นอัลเลดอย่างเดียวแล้ว
โอ้ ไอ้เหี้ย